ทำไมเราต้องแปลง Sub ID นะคะ สินค้า Shopee นะคะ ก่อนไปโพสต์ขาย เพราะว่าเวลาเราจะได้รู้ว่าเวลามีออเดอร์เข้ามาแล้วนะคะ มันมาจากโพสต์ไหนช่องทางไหนลิงก์ไหนนะ เราจะได้โปรโมทได้ถูกทางนะคะ แล้วก็คนที่ขอสินค้าตัวอย่างฟรีของ Shopee มานะคะ ก่อนส่งงานนะคะ เราต้องแปลง Sub ID นะคะ ก่อนลงไปโพสต์ขายนะ ใครไม่รู้ว่าเอ๊ะแปลง Sub ID ทำยังไงนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะอ่ะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เราไปที่แอป Shopee นะคะ เพื่อเอาสินค้าก่อนนะคะ ลิงก์สินค้าก่อนนะคะ อันนี้นะคะทางติ๊กมีการตดถูกใจไว้แล้วนะคะ เลือกสินค้าไว้แล้วเนาะอ่ะอย่างยกตัวอย่างละกันเนาะเราจะเอาลิงก์ยาสีฟันนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ ลูกศรท่านบนนะคะ กดแชร์เสร็จปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นมาเนาะแล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะคะ เราจะเอาสักสองตัวแล้วกันนะคะ เอาไปวางเอาลิงก์สินค้านะคะ ไปวางที่ ไลน์ หรือโน้ตก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เราไปวางใน ไลน์ แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าไปเอาสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปที่แอป Shopee เนาะจะได้ไม่เสียเวลาทำทีเดียวนะคะสองลิงก์เลยอ่ะอันนี้นะคะไปที่ขนมนะคะหยกละอองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กดคัดลอกลิงก์นะคะ มาวางใน ไลน์ ก่อน แล้วก็จะได้ลิงก์สินค้านะคะ สินพร้อมกันทั้งหมดสองตัวเลยนะคะ เสร็จแล้วเรากดคัดลอกนะคะ เรากลับไปที่แอป Shopee เหมือนเดิมเลยนะคะ back กลับไปเรื่อยๆเนาะอ่า back ไปจนไปเจอนะคะ โปรแกรม Affiliate นะคะ นี่นะคะ เราเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ โปรแกรม Affiliate นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้เนาะ แล้วก็ไปที่บัญชีผู้ใช้ค่ะ อยู่ด้านล่างสุดเนาะ บัญชีผู้ใช้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปตรงแปลงลิงก์นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกางให้ดูเนาะ แปลงลิงก์นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ลิงก์จาก Shopee นะคะ เราที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้มาวาง เราสามารถวางได้สินค้าหมด ห้า ตัวเลยนะคะ แล้วก็เพิ่ม Sub ID นะคะเรานะคะ สามารถพิมพ์เองได้เลยว่าเราจะเราจะใส่อะไรนะ อย่างเช่นสมมุติแล้วกันเนาะเราจะไปโพสต์ขายที่ Facebook นะคะ ทางตีก็จะย่อว่า เอฟ บี นะคะ แล้วก็ใส่วันที่เราจะได้รู้ว่า อ๋อ เราออเดอร์นี้มาจาก Facebook นะคะ นี่นะคะ เราสามารถพิมพ์ไปเลย อย่างเช่นเราพิมพ์ว่า เอฟ บี นะคะ หนึ่งสองศูนย์แปดหกแปด จะได้รู้ว่า อ๋อ เราโพสต์ Facebook ไปเมื่อวันที่ สิบสอง เดือน แปด ปี หกแปด นะคะ อ่ะ ต่อต่อมานะคะ เราสามารถเพิ่ม Sub ID ได้ทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ นอกจาก Facebook แล้วเราไปโพสต์ที่ไหนอีก อย่างเช่น เราไปโพสต์ที่ ไอ จี นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลย ไอ จี นะคะ แล้วก็ลงวันที่ไว้นะคะ จะได้รู้ว่า อ๋อ ตัวนี้นะคะ มา ออเดอร์นี้มาจาก ไอ จี นะคะ นี่นะคะ เราสามารถใส่ได้ทั้งหมด ห้า ที่เลยนะคะ แต่ในตัวอย่างเราจะขอใส่สักสองอันก็พอนะคะ สองที่ก็พอนะคะ ลบออก เสร็จแล้วนะคะ กดคำว่าแปลงนะคะ แปลงด้านล่างเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะกดแปลงลิงก์ให้เรานะคะ เห็นไหม มันก็จะมียาลิงก์ยาสีฟันกับลิงก์ขนมหยกละอองนะคะ อันนี้นะ เราจะคัดลอกลิงก์นะคะ จากด้านบนเนี่ยไปทีละสินค้าก็ได้นะคะ หรือถ้าจะเอาแบบสินค้าไปพร้อมกันทั้งสองตัวเลย ก็กดคัดลอกลิงก์ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ กดคัดลอกแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปวางในไลน์ให้ดูแล้วกันนะคะ นี่นะคะ กดวางปุ๊บนะคะ นี่นะคะ ลิงก์ทั้งสองตัวสินค้าสองตัวจะขึ้นมา แล้วก็ Copy นะคะ ไปโพสต์ขายตามที่ต่างๆได้เลย มีคำถามฝากไว้ได้เลยนะคะ